อกุศลเหลือยี่สิบชั่วโมง เท่ากับเราก็เบียดพื้นที่อกุศลไปเรื่อยๆใช่ไหม อ่า เราก็เบียดไปเรื่อยๆเราก็ได้นิสัยใหม่ นิสัยใหม่ความพอใจใหม่ พอใจที่จะอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก เช้ามาเราทำกิจการงานอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว ทานข้าวทานปลาอะไรเรียบร้อย เราก็ เดินจงกรมเดินย่อยอาหาร พระเจ้าบอกอาหารจะย่อยง่าย อดทนต่อการเดินทางไกลอดทนต่อการทำความเพียร สมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน อาพาธจะน้อย หลังอาหารเราก็เดินจงกรม เดินจงกรมเสร็จเมื่อยโยมก็มานั่ง